เดินทางออกจากเมืองอัสสะพรมุ่งหน้าสู่เมืองเซโปน สะหวันนะเขตครับ เมืองนี้บรรยากาศเงียบๆ ครับ นี่คือกลางตัวเมืองอัสสะพรครับ เป็นเมืองภูไท สะหวันนะเขตครับ จากนี้ไปเซโปนประมาณ 130 กิโลเมตรครับ กับการเดินทางที่ลาวกลางครับ ในช่วงย่างเข้าสู่หน้าฝนครับ ทางซ้ายมือคือร้านมินิมาร์ทที่ใหญ่ที่สุดในเมืองอัสสะพรครับ อยู่กะโตทางเข้าเมืองอัสสะพรเลยครับ ฝนบ่ค่อยตกครับแถบนี้ครับ แห้งแล้ง นี่คือบรรยากาศการเดินทางที่สะหวันนะเขตครับ ขับรถเที่ยว ตั้งแต่ลาวกลางไปฮอดลาวใต้เลยครับ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันประจำเมืองครับ น่าจะเป็นปั๊มใหญ่สุดในเขตเมืองอัสสะพรเมืองนี้ครับพี่น้อง คนใช้รถไถหลายแฮงครับ หมู่บ้านนี้ครับ บ้านนากุดจานแถวนี้หั้นนะ เมืองนี้ถิ่นภูไทครับ มาเมืองนี้บ่อนท่องเที่ยวบ่ค่อยมีครับพี่น้อง ส่วนหลายก็มาเที่ยวบุญบั้งไฟ แล้วก็มาตลาดนัด ที่ตัวเมืองอัสสะพรมันจะมีเช้าวันจันทร์ เช้าวันพฤหัสครับ เป็นตลาดใหญ่ของขายหลายพี่น้อง ขายกัน 10,000 20,000 กีบถูกๆ สินค้าอาหารพื้นเมืองของชาวภูไทครับ นี่คือบรรยากาศข้างทางทุ่งนาที่เมืองอัสสะพรครับ บรรยากาศหมู่บ้านตามไหล่ทางครับ จากเมืองอาดสะพอนมาที่เมืองอาดสะพังทอง ประมาณ 20 กว่ากิโลเมตรครับ หมู่บ้านแถบนี้เพิ่นนิยมใช้รถไถในการไปซื้อเครื่องซื้อของตามเมืองต่างๆ นะพี่น้อง ในช่วงสายๆ ก็จะเห็นรถไถเที่ยวทางประจำเลย บ่ว่าจะเป็นทางเมืองอัสสะพร เมืองพะลาน แล้วก็เมืองพิน เมืองเซโปนครับ เมืองที่นิยมใช้รถไถไปเมือง ไปไถนา ไปหั่นไปนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวทริปนี้สิพาขับรถเที่ยวชมบรรยากาศเส้นทางตั้งแต่แขวงสะหวันนะเขตไปจนฮอดสาละวัน แล้วก็ไปที่แขวงจำปาสักลาวใต้ ติดตามด้วยครับ เดี๋ยวมาชมบรรยากาศการเดินทางนำกันเนาะ นี่ก็จะเป็นขัวสะพานจากเมืองอัสสะพรข้ามไปที่เมืองอาดสะพังทองครับพี่น้อง เป็นสะพานแบริ่งครับ เส้นทางจากเมืองอัสสะพรมาที่เมืองอาดสะพังทองนี่ มันสิมีตลาดข้างทาง ชาวบ้านขายอาหารธรรมชาติ อาหารพื้นบ้าน ช่วงนี้แมงจีนูนกับดอกกระเจียวหลายครับพี่น้อง เพิ่นขายเบิดมื้อเลยอยู่ตามริมทางหั้นนะครับพี่น้อง ก็เป็นอาหารของชาวลาวในช่วงหน้าร้อนครับ คันว่าหน้าฝนก็จะเป็นพวกเห็ดเผาะ เห็ดถ่านไผ่ ขายตามแคมทางนะครับพี่น้อง ขัวสะพานไม้ครับ ข้ามน้ำ ตอนนี้น้ำแห้งครับ ไผมากะจอดชะลอให้รถเที่ยวทางได้ข้ามไปซะก่อน จั่งสวนทางกันได้ครับ เพราะว่าสะพานบ่อนนี้มันแคบ
สบายดี ตื่นเช้าเนาะ ขยันขนาด
บ้านชาวลาวตามแลทาง เป็นบ้านสมัยเก่าครับพี่น้อง สองข้างทางเลย เฮาเดินทางมาฮอดเส้นทางหลักแล้วครับพี่น้อง เป็นเส้นทางจากเซโนไปที่เซโปน แล้วก็ชายแดนลาวบาวพี่น้อง เป็นเส้นทางที่ลาดยางอย่างดีเลยครับ มันจะผ่านเมืองพะลาน แล้วก็เมืองพิน แล้วก็ไปที่เมืองเซโปนครับ เส้นทางนี้รถบรรทุกหลายครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศถนนที่มาตรฐาน แล้วก็มีไฟส่องทางอย่างดีเลยพี่น้อง เดินทางสะดวกสบายครับ จากสะหวันนะเขตไปที่เมืองเซโปนประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรครับ มีสะพานข้ามแม่น้ำหลายบ่อนเลยพี่น้อง เส้นทางนี้ บ่ว่าจะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเซจำพร แม่น้ำเซท่าม่วง แล้วก็เซบังเหียน หลายบ่อนเลย มีแต่แม่น้ำสายใหญ่ๆ ที่สะหวันนะเขตครับ ไฟส่องสว่างตามรายทางโดยเฉพาะถึงสะพานและก็ตามหมู่บ้านนี่มันจะเป็นไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ครับพี่น้องติดตามถนนหลัก ที่แขวงสะหวันนะเขตครับ เดินทาง ง่ายครับแล้วก็ตอนนี้ทราบข่าวมาว่า คันว่าเขาจะมาเส้นทางนี้จากสะหวันนะเขตมาเซโปนแล้วก็จากเซโปนไปเมืองนองจากเมืองนองไปเมืองตะโอยแขวงสาละวันตอนนี้เพิ่นปูยางลาดยางอย่างดีเลยพี่น้องเส้นทางจากเมืองนองไปที่เมืองตะโอยนี่เป็นทางขึ้นภูเขาวิวงามพี่น้องเป็นเส้นทางที่แปลกใหม่และก็รถบรรทุกบ่หลายครับพี่น้องเหมาะกับการเดินทาง สำหรับคนที่มักเที่ยวแบบสไตล์ ขับรถเที่ยวในประเทศลาวพี่น้องเส้นทางนี้น่าสนใจครับจากเซโปนไปเมืองนองจากเมืองนองไปเมืองตะโอยครับพี่น้องเส้นทางนี้วิวงามแน่นอนครับ
ปัจจุบันแถวๆนี้ก็เป็น
ส่วนทริปนี้กับเบิ่งวิวบรรยากาศเส้นทางจากเมืองอาสาพรมาที่เมืองพินและกับปลายทางที่เมืองเซโปนนำกันพี่น้อง
เซท่าม่วง
อันนี้เฮามาฮอดที่ บ้านเซทาโมกนะครับเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่ก่อนฮอดเมืองพินครับเบิ่งสังเกตเบิ่งบรรยากาศชาวบ้านแถบนี้ใช้รถไถมาซื้อเครื่องมาหาหมอตามหัวเมืองใหญ่ๆตามชุมชนใหญ่ๆแถวเส้นทางนี้ครับพี่น้อง เป็นร้านกาแฟระหว่างทางที่เมืองพินครับ เมืองพินคาเฟ่ครับก่อน มุ่งหน้าสู่เมืองเซโปนครับ อยู่เทิงภูเขาครับอยู่ริมภูเขาครับร้านนี้ครับ มีอาหารบริการครับพี่น้องร้านนี้เห็นนะ กาแฟสดครับร้านนี้ครับ ไวน์ก็มีขายเนาะน้องสาวเนาะ หอมหอมกาแฟสดครับ เบิ่งเมนูอาหารครับ โอ้พิซซ่าก็มี พิซซ่ากาแฟ
อยู่นี่มีแม่นบ่
น้ำปั่น เป็นร้านคาเฟ่ครับมีอาหารตามสั่งพิซซ่ากาแฟค็อกเทล แล้วก็ข้างหลังจะเป็นรีสอร์ทครับ เมื่อ5 ปีที่แล้วผมเคยมาตอนที่เพิ่นสร้างใหม่ๆพี่น้องร้านนี้ครับอยู่ริมทาง ระหว่างทางจากเมืองพินจะไปทางเซโปนครับพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆสมัยที่ในวิวงามพี่น้องบนนี้นะสมัย ที่เจอพ่อบ้านดองแรกๆที่เมืองพินนะพี่น้องแถวนี้แหละครับ แล้วก็น่าจะเป็นร้านแรกในเส้นทางนี้ที่มีกาแฟสด จากเซโนมาที่เซโปนครับพี่น้อง เมื่อก่อนตอนนี้ก็มีตามรายทางครับทางเมืองพินตอนนี้รู้สึกว่าจะมี2ร้านที่เป็นกาแฟสดครับพี่น้อง เข้าสู่เขตเมืองเซโปนแล้วครับ เป็นเมืองสุดท้ายก่อนเข้าสู่เขตด่านชายแดนลาวบาว จากเซโปนไปที่เวียดนามพี่น้อง เมืองเซโปนนี่จะมีแม่น้ำเซบังเหียนเป็นแม่น้ำอยู่ในตัวเมือง และก็วิวงามจุดนั้นพี่น้อง ในช่วงยามแลงนี่เพิ่นจะจัดงานปีใหม่ลาวอยู่กลางน้ำเลยครับ ส่วนในตัวเมืองเซโปนนี่มาพักที่โรงแรมเวียงไซ ซึ่งเป็นโรงแรมอยู่ตรงข้ามกับตลาดเช้าเมืองเซโปน บรรยากาศตลาดเช้าที่เมืองเซโปนนี่คักพี่น้อง ตอนเช้านี่เพิ่นจะมีชาวบ้านเอาหมูใส่กระทอวางขายตามแคมทาง แล้วก็จะมีแม่ค้าขายปลาสดๆ พี่น้องครับ อยู่ในตลาดเมืองเซโปน เป็นตลาดขนาดใหญ่ มีโอกาสก็มานอนค้างคืน แล้วก็ตื่นแต่เช้ามาชมบรรยากาศตลาดเช้าที่เมืองเซโปนพี่น้อง นี่คือบรรยากาศครับที่ตัวเมืองเซโปนครับ ทางซ้ายมือนี่แม่นตลาดพี่น้อง อยู่กลางตัวเมืองเลยครับ คิวรถก็อยู่แถวนี้ครับพี่น้อง ที่เมืองเซโปนนะ สะพานข้ามแม่น้ำเซบังเหียนครับ เป็นแม่น้ำสายใหญ่ครับ ที่เมืองเซโปนครับ เรือนี่เพิ่นจะใช้ลูกระเบิดสมัยสงครามเฮ็ดเป็นเรือหาปลาของชาวบ้าน คันว่าเฮามาถึงช่วงยามแลงนี่ จุดนี้ก็จะมีบ่อนท่องเที่ยวพี่น้อง อยู่กลางน้ำเลย โดยเฉพาะในช่วงปีใหม่ลาวนี่ บรรยากาศนี่ม่วนแฮงพี่น้อง เป็นบ่อนเล่นน้ำของชาวบ้านแถบนี้ครับพี่น้อง ในช่วงปีใหม่ลาวนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นทางที่สะหวันนะเขตครับ ขับรถเที่ยวตั้งแต่เมืองอาดสะพอนมาที่เมืองพิน แล้วก็ปลายทางที่เมืองเซโปนครับ ส่วนทริปต่อไปเจจะพาไปออนทัวร์เที่ยวชมเส้นทางจากเมืองเซโปนไปที่เมืองนอง แล้วติดตามกันเด้อครับพี่น้อง เลาะเที่ยวเส้นทางลาวใต้ที่สะหวันนะเขตครับ